สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูไฟที่ไอคอนสยามกัน ตามไปดูกันเลย นี่ก็เป็นบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ถึงทางเข้าแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณภายในห้างสรรพสินค้า สวยงามจริงๆ มีของขายมากมายเลย อ้าวแล้วนั่นร้านอะไรนะ อ๋อ ร้านจุ่มดาดย่างเนยนั่นเอง จัดร้านสวยงามจริงๆ มาถึงจุดนี้ ใครเคยมาไอคอนสยาม ต้องเคยมาเล่นแน่ๆเลย เอานั่นถึงต้นคริสต์มาสแล้ว มาถึงทางไปดูไฟแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆตึกไอคอนสยาม บริเวณริมแม่น้ำที่เราจะมาดูไฟกัน มีผู้คนมาท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเลย
ว้าว ลูกบอลทอง ไป ไปดูทับทิมจะพายไปไหนคะ ไปเลยไปดูบอล ตามทับทิมกันไปเลย มีน้ำพุด้วย ว้าว
แล้วนี่ตัวอะไรนะ ใหญ่มากจริงๆ การแสดงน้ำพุเริ่มขึ้นแล้ว ทับทิมตื่นเต้นมาก ทั้งๆที่ดูมาหลายรอบแล้ว ทับทิมดูอย่างตั้งใจสนุกมาก เพื่อนๆมีเวลาว่าง ก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูกันนะ
ใจสะดุ้งหมดเลยอ่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการดูไฟ ทั้งหมดในวันนี้ ทับทิมสนุกและมีความสุขมาก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อน บ๊ายบาย
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในคลิปนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย